จะเชื่อมจิต เชื่อมใจ เชื่อมกล้วย เชื่อมฟัก ข้าเชื่อมได้ทั้งนั้น
ด้วยอำนาจและบุญดื่มเพียวๆไม่ต้องผสม ข้าพเจ้าจะขอมาทานมาดื่มมากิน ขอบุญเพียวๆไม่ต้องผสมจงเป็นพยานให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ
พลังจงมีมีพลัง ไม่มี มันคืออะไร
มันคือน้ำ
โอ้ โอ้ มีพลังมหาศาล จวดจวด โอ้พลังพลังพลัง มีพลังเหลือเฟือ เออ โอ้ หลับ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  พลังบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล ภารกิจข้าก็สำเร็จแล้ว ข้าจะไปก่อนนะข้าจะเมื่อบ้านแล้ว
อ้ายเป็นขี้เหล้าขี้เมาหัวปักหัวปั๊ม คนสวยใจดำทำอ้ายเป็นแบบนี้ อกหักจากตา